ในวันนี้ที่มีแต่ฉัน ฟังเพลงรักอยู่เพียงลำพัง มีใครบ้างไหมที่ทำเหมือนกัน
และในวันนี้ที่มีแต่ฉัน หวังที่จะตามหาใครสักคน มีใครบ้างไหมที่ตามหาฉัน
มองดูบนถนน เจอแต่คู่ที่เดินจับมือ มองดูออกไป มีแต่ภาพของคนรักกัน ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด ต้องตามหาอีกนานเท่าไหร
เธออยู่ไหนใครสักคน
คนที่เหงาเหมือนฉันเช่นกัน
ค่ะ หลังจากที่เราเดินทางมาถึงวัดแล้วก็ทำพิธีภายในวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปบำเพ็ญประโยชน์กันภายในวัดเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เดียวดายกับฉัน โดดเดี่ยวด้วยกัน
ค่ะสำหรับลำดับต่อไปนะคะ เราจะไปทำความสะอาดวัดกันค่ะ นั่นก็คือกวาดลานวัดนั่นเอง ไปกันเลยค่ะ
หากว่าฉันได้พบกับเธอที่ฝัน
เราจะทำความเหงาหายไปพร้อมกัน
มองดูบนถนนเจอแต่คู่ที่เดินจับมือ มองดูออกไป มีแต่ภาพของคนรักกัน
ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด ต้องตามหาอีกนานเท่าไหร
เธออยู่ไหนใครสักคน
คนที่
ค่ะหลังจากที่เรากวาดลานวัดกวาดถนนเสร็จแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปที่เราจะทำก็คือล้างห้องน้ำค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เธออยู่ไหนใครสักคน
คนที่เหงาเหมือนฉันเช่นกัน ไม่ได้ขอสิ่งอื่นมากมาย แค่เพียงใครที่เคียงข้างกายอยู่ตรงนี้ เดียวดายกับฉัน โดดเดี่ยวด้วยกัน มองดูบนถนน เจอแต่คู่ที่เดินจับมือ
มองดูออกไป มีแต่
ค่ะแล้วก็ล้างห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะสะอาดเอี่ยมอ่องทุกห้องเลยอ่ะแต่มีเตียงเดียวมีตุ๊กแกนิดนึง
ใช่ค่ะตุ๊กแกตัวใหญ่มากเลย
แล้วก็เพื่อนๆเป็นไงคะวันนี้เราทั้งกวาดลานวัดแล้วก็ล้างห้องน้ำเหนื่อยก็ยังเลย ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เรายังมีภารกิจที่ต้องทำอีกเยอะเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
ต่อไป
ค่ะ ต่อไปเราทำอะไรเอ่ย
ทำความสะอาดศาลานะคะ
ค่ะเราไปกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด ต้องตามหาอีกนานเท่าไร เธออยู่ไหน ใครสักคน คนที่เหงาเหมือนฉันเช่นกัน ไม่ได้ขอสิ่งอื่นมากมาย แค่เพียงใคร ที่เคียงข้างกายอยู่ตรงนี้ เดียวได้กับฉัน โดดเดี่ยวด้วยกัน เดียวได้กับฉัน โดดเดี่ยวด้วยกัน
ครับสำหรับวันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจอันสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือ
ใช่ค่ะ
การทำความสะอาดศาลานะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะฮะไอภารกิจของเราวันนี้3อย่างนะไม่ว่าจะเป็นกวาดลานวัดแล้วก็ถนนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ล้างห้องน้ำและสุดท้ายก็คือ
ทำความสะอาดศาลาข้างหลังแล้ว
ทำความสะอาดศาลา
ใช่ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วฮะสำหรับภารกิจของเราวันนี้นะครับผม
ค่ะ
และสุดท้ายนี้ก็อยากให้เพื่อนๆหรือพี่ๆทุกคนนะฮะลองมาทำบุญที่วัดแล้วก็มาทำความสะอาดหรือว่ามาบำเพ็ญจิตอาสาลองดูนะฮะจะได้แบบรู้สึกจิตใจเบิกบานแล้วก็
ใช่ค่ะ
ถึงว่าจะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่านะครับผม
ใช่ค่ะ เป็นการทำบุญที่แบบถือว่าคุ้มนะคะ แบบใครที่ไม่เคยทำก็ลองมาทำดูได้นะคะ อย่างพวกเราเนี้ยก็มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ
ค่ะ
เวลาว่างๆก็ขอเชิญพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนมาทำบุญที่วัดกันบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ครับและสุดท้ายนี้ก็ กลุ่มเราก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้มาทำนันทนาการที่วัดรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ บรรยากาศที่วัดดีมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ทำบุญแล้วก็ได้มาใส่บาตรกับเพื่อนๆรู้สึกว่าเป็นนันทนาการที่มีความสุขมากเลยค่ะ
มาทำนันทนาการที่วัดรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
วันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยนะคะ แต่ก็สนุกมากๆเลยค่ะ คุ้มมากค่ะ ได้ทำงานทุกอย่างร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ได้บุญกลับบ้านไปเต็มที่เลยค่ะ
วันนี้มาทำนันทนาการอยู่ที่วัดรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะก็จากที่มาทำตั้งแต่เช้านะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองได้รับบุญอย่างมากมายเลยค่ะ รู้สึกว่าอยากมาทำอีกค่ะ
มองดู
วันนี้มาจัดนันทนาการที่วัดรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกแบบ มีความสุขมากเลยค่ะ อิ่มบุญมากเลย ก็ทำตั้งแต่เช้าค่ะทำบุญตักบาตรกวาดลานวัดล้างห้องน้ำรู้สึก อิ่มบุญค่ะ อิ่มบุญ
มาทำนันทนาการวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ เป็นนันทนาการที่แปลกใหม่ดี แล้วก็ได้ทำบุญกับเพื่อนๆได้ กวาดลานวัดล้างห้องน้ำทำความสะอาดศาลา เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำสนุกดีมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วสำหรับตัวผมวันนี้นะครับก็รู้สึกแบบปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มาทำบุญในวันนี้แล้วก็ได้อิ่มอกอิ่มใจนะครับผมและที่สำคัญได้มีจิตทำจิตอาสานะครับที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่ได้มาทำงั้นอยากขอฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับว่าถ้าได้มาวัดเนี่ยก็ลองมาทำนันทนาการที่เป็นแบบนี้ดูครับจะได้ทั้งอิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านกลับหอเป็น ที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมที่ต้องมาทำนะครับผมงั้นก็วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ